ขึ้นเราซ้ำไว้
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับพี่น้องกำลังมาสู้ขีในสองหนูสันยุคไหมครับ มาหาหนูเป็นมือที่สองครับ นี่ในสวนหญ้าค่าครับ บ้านนี้เคยมาแล้วเทื่อนึงนะครับ แล้วก็ เอาถึก <laughs> ลุงต้องเพิ่นถึกแต่ไล จำได้ไหมครับช่วงนั้นเลยครับ จากต้นนี่แหละ แตนไลครับน่าสิจำกันได้อยู่เพราะว่าวังหนาแรงของปีนี้นี่เองนะครับ มาช่วงหนาฝนมาเบิ่งกับว่าเป็นจังไดในบัดนี้โจครับ ที่เด็ดบ่
ที่เด็ดอยู่ แต่ว่าเขาออกหูเดียว
นั่นตีมันก็จังเป็นหูเดียว
มันเขาออกหูเดียวหลายมันเขาหลายหูเขาออกหลายหู
นี่ สังเกตดีๆครับเห็นว่าห้อยทองเพิ่น นี่ครับทองถูจนเงาปานว่าคนเอา ผูกกันมาปัดครับ
มันคือนี่ฝนลงเม็ด
แล่นไปบริเวณนี้
มันก็ได้ซำนี้แหละความใหม่ของมัน
เป็นหูเดียวเลยเด้ครับ ส่วนอีกหูหนึ่ง แม่นบ่เอาให้ลุงหงอกจอเบิ่งก็ได้มันแม่นหูบ่ตกลง
มันน่ะปิด เอาเลย
ลุงหงอกจอเบิ่งนี่
ตีนเด้อให้จับนี่
<laughs>
จับมันก็บ่เข้าหรอกที่
ลุงหงอกว่า บ่ได้เอาเครื่องมาพอดี ระยะซ้ำนี่
ซ้ำนี่ขุดเอาแล้ว
ขุดเอาเลยครับ เหมือนประมาณ น่าสิขุดไปขุดมาแหละครับแต่พื้นที่อยู่ประมาณว่าหนึ่งครับ หูแม่นบ่ นี่
บ่เห็น
คือบ่เป็นหูมันเป็นหลุมๆลงไป แม่นบ่
ยังมีดูปัวลงอยู่มันแม่นบ่
นั่นดิ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยแม่นอยู่
แม่น มันสิออกหม่องใดสิยืนรอบหม่องหั่น
อยู่หั่นละ
คาดว่าหม่องนี้เห็นบ่
อะไรเขาดังนี่
มาครับนะครับเดี๋ยวลุงหงอกสิใส่น้ำอยู่จุดนั้นนะครับเนาะอดสิยืนถ่ายอยู่นี่เลยเพราะว่าหู้นี่ คือหู้เงาที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเบิ่งว่าสิมาหนีบ่โอ้นะบ่ว่าน่าสิพลาด มาลุ้นพร้อมกันเลยครับ
โอ้น้ำแล้วคุณโจ้
ฮะ โอ้แต่หนูออก คนสิพาจ่องเลยเด้อครับเด้อ มาจ่องไว้พร้อมๆกันเลยครับ เพิ่นต้องแล่นตามเส้นเก่าเพิ่นแล้วก็คือออกมาเพิ่นก็ต้องเลี้ยวขวาเลยครับมันก็ เนี่ยอ่อนหันทิศทางถึงแล้วนี่ จังได๋ก็ต้องออกหู้นี่ครับ อีหยัง น้ำล้นอีกแล้ว
เตรียมสับลัดเพิ่งเลย
ก็บ่ขึ้นมาบ่เถอะ น้ำนะครับคือบ่ขึ้นมาบ่เถอะ ตอนนี้น้ำหัวครับ ใช่
ตอนแรกเนี่ยมันขึ้นมาจอมาทั้งพี่
โอ้โหสิผ้าเบิ่งเขากลายเป็นดนเลย นี่ครับทั้งลุงหงอกน้ำมันหัวออกทั้งทุ่งนาปฏิโจครับ
ดูลึกดูลึก ดูเลย
มันบ่มีท่าที่ว่าสิเต็มเลยบ่ทั้งหมด เต็มมาแน่แล้วแล้วทั้งนี้ก็ยังโอ้น้ำมาแล้วครับ หนูไปใส่ บ่โยกเลยเด้นี่ เอาไปครับตอนนี้น้ำคือโอ้โยกแล้ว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 ครับพี่น้องครับโยกแล้วครับมาทางอ้นนี่แหละมานับเลยครับหนึ่ง สอง กุ๊บลุกไปแล้ว <laughs> ออกมาไอรีซัมไหมเนาะ ต้องออกมาหนียังมา มันเห็นอ่อนครับ อ่ะครับมาใหม่ครับ หนึ่ง สอง โอ้ครับบ่สามเลยครับ นี่ขยับยึกยักยักนี่
คนถือบ่
บ่หนูคนถือต่างหาก นี่ครับมาแล้วครับพี่น้องครับน้ำโยงแห้งแล้วครับพี่น้องครับโยงแห้งแล้ว
ปาติโจรัดแจ้
โยงแห้งแล้ว โอนเสื้อบ่ไปหูอื่นครับมาหาโอนแท้แล้วครับนับหนึ่ง นับสอง นับ สามออกมาเลยอู้ออกมาอีหลี อู้กับพี่น้องครับออกมาอีหลีครับไปแล้วครับไปแล้ว
ปาติโจ
ไปแล้ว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  นี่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 
ดักทับดักเดียวนี่
เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ตัวเดียวเลยบ่
โอ้โหแล้ว
น้ำคือบ่โยก ว่าแล้วต้องมาทางบีครับมันไม่หูเดียว
หนูเธอขึ้นมาไหม
ให้ลุงออกเบิ้ง
แม่ผู้เชี่ยวชาญ
หนูแม่ หนูตัวเมียแน่ๆๆไปโจเหยียบบ่เดี๋ยวอยู่สิบัง น้องถือบัง โอ้เออโอ้ ดีใจเบิด <laughs> ว่าแต่สิมีอีกตัวหนึ่ง
ล่นพี่แล้ว
ตึงน้ำไว้
ไหนมันตึงน้ำกันเถอะ
มีอยู่อีกคือมือน่ะ
มื้อนั้นเฮากะว่าจังซี่นะครับอันที่ว่าแต่สิเป็นหนูตัวเดียวนะครับเนาะเฮาตึงน้ำไปตึงน้ำมาออกมาอีกตัวหนึงครับตามหางกันมาเลยครับแล้วก็เป็นใส่ไงครับเพราะว่าหนูช่วงนี้เพิ่นเขาคูเฮา ขาดเดาอีหยังบ่ได้เลยเพราะว่าเดาผิดไปแล้ว เอาพี่โจดนิ่งๆมาเด้อน้ำมันเต็มเหรอ ตัวเดียวอีดี นี่ตัวนี้จะมาตัวเดียวแท้ครับ น้ำหัวบ่ โอ้ตกใจเบ็ดว่าแต่จะมีอีหลี ตัวเดียว
โอเค
หัวบ่ บ่เป็นหยัง โอเคพี่น้องครับตัวเดียวแหละคงสิบ่มีฟุกคือมื้อนั้นนั่นแหละ เพราะน้ำเพิ่นนิ่งอยู่ดนนะครับ ช่วงนี้เขาสิพอแต่แบบใส่ใหญ่ๆนะครับเด้อใส่แบบ ลุ่นไปหาโลนะครับแต่เป็นหนูตัวผู้นี่มีสิทธิ์เห็นกิโลแน่ๆแต่ตัวเมียอาจสิลองลงมาเนี่ยเพราะว่าหนูช่วงนี้ สุดวังหันครับที่ใดไปล่าสุดมันแห้งนะครับมันเป็นน้ำมันเลยเวลาย่างยากครับน้ำมันเพิ่นหยด โอเคครับสำหรับแต้มแรกลุงหงอกโซ่ถึงนะ นี่ครับ แต้มแรกของเราครับเดี๋ยวไปลุ้นเบิ้งไม้ต่อไปครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับพี่น้องครับรอลุ้นไม้ที่2ต่อกันเลยครับ ตอนนี้ได้ไม้ที่2แล้วครับ อันสีฟ้าไปเบิ้ง ลงตาข่ายแล้วนะครับเด้อ ไม้สีค่อนข้างหกนะครับส้นนี่ส้นหากินเพิ่นแต่หูขวยเพิ่นบ่ได้อยู่ทางนี้นะมันอยู่ในลุงหงอกนี่ ไปไหนลุงหงอกมันใจบ่ว่าอยู่
มันใจอยู่ มันใจค่อยๆ
มันใจค่อยๆ คือว่ามันใจค่อยๆเนาะ <laughs> นี่ครับตอนนี้เห็นหูเดียวเลยเด้ครับ
อย่าไปถึงบ่วงของกับมัน
นี่
แต่ใส่ยากอยู่หนูยำ
เห็นเนาะ แป้นครับ ทั้ง ปากหูว่าแต่คนปัดบ่ครับงามกว่าหมายแรกอีกเด้ นี่ครับ ลักษณะเพิ่นแป้วเพิ่นอันนี้หูแป้วเด้ครับนี่ แต่ขวยบ่เห็นครับหูขวย ก็แปลกอยู่ แล้วก็นายพรานเขาก็มาดักบ่วงกัน ใครล่ะ เขาขอดไว้ครับเขาเฮ็ดสัญลักษณ์ ว่าใส่บ่วงอยู่นี่ บ่งว่าเขาได้ไปบ่ เดี๋ยวต้องลุ้นกันแหละครับ ตะไคร้ลงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมา ใส่น้ำเบิ่งครับ หูมันยาวแห้งเลยครับพี่น้องครับตั้งแต่ปฏิโจเลยครับมาเบิ่งดีๆแต่มันบ่มีขวยเลยครับมันเจาะมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่อันที่ชัดเจนก็คือนี่แหละอันที่กรอกน้ำอยู่ครับนี่ลูกงอกนี่ ชัดเจนที่สุดแล้ว ถ้ามีโตอยู่ค่ะบ่ติดบ่วงในพานก่อนครับกะสิมาทางโอนนี่แหละ ทางโอนมันเป็นปลาหยาคาดหนาครับ มันต้องหาที่พึ่งอยู่แล้ว แต่คงสิบ่ตัดสินใจกระโดดลงให้หน้าแล้ว เอาใส่น้ำไปครับเดี๋ยวมาดูกันครับ
เอามิโต้มิโต้เห็นดังแล้วเห็นดังแล้ว
ฮะ เอาครับโอ้โหว่าติดบ่วงในพานตัวนี้ครับ ว่าแต่สิถึงในพานถือมาเลยเด้อ
ไล่ส่งให้ส่งติดตั้งเร็ว
เอียงเอียงเอียง ฮะ
นี่มันถึงหูนี่ นี่หัวมันโผล่อยู่หันลงไปหรอ
นี่
มาที่โจ้น้ำหัวในแจ้ข้างหน้าเจ้าน่ะ ในแจ้ เตรียมพ่น
โอเคพี่น้องครับอย่างหน่อยกับมีโต้ครับบ่ถึงบ่วงครับ
เราเห็นน้ำออกแล้วนะนี่
ฮะเนี่ย
คนเราเข้าไปเร็วมาที่โจ้
เนี่ยไปพวกพุ่นนั่นเลยโอ้โห
เราเข้าไปเลยติดข้างหลังมึง นี่ข้างหลัง
ยำออกมาพี่เด้อยำมาพี่เลย
นี่แหละ
ออกแล้วครับพี่น้องครับออกแล้ว หูมันหลายแฮง
ยังไปเห็นหมดเลย
พี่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 นี่นี่ ตัดออกค่าตะไคร้เรียบร้อย ออกไปแล้ว โอ้ยหนาหนาแห้ง ฮะ
ตะไคร้
อีกตัวนึงอ่ะ
โจ้มันเหยียบน้ำบ่โอ้ยโมเมนต์หรอกคันเหยียบน้ำ
น่ะหูมันที่โจมีมันบ่เมื่อกี้ไปโจ มีหูอยู่บ่ มันไปหนีมีหูบ่
ด่าง
เนี่ย
เอาลูกด่างมาไว้ข้างหลังมันก็ไม่มี
โอ้เต็นดงดงไปเลยครับ
ใหญ่เติบเลยดัง
อืม
รุ่นเดียวกันออกหูใดวะ ออกหูนั่นแหละบ่หูนี่คอยเผาตลอด
ตัวยังไง น้ำอัดบ้านไหนอยู่
ด่างเขาเยี่ยมเอาลูกด่างไว้ข้างหน้านี่
มันแล่นไปมันสิมีหูอยู่วะมันแล่นไปพี่
โอ้โหแล้ว
มันตัดสินใจไปหาสระ
นี่มันควรจะออกหูอยู่
เอาเสียมให้
เนาะลอยลางเสย
ลอยลังทุกวง
ก็ว่ามันแป้นหูเดียวครับก็เลย บ่ได้คิดว่าสิไปทางพูนแห้งครับ
หูนี่ไปกี่อยู่ อ๋อต้องเหยียบน้ำมันโจกมันต้องยักยัก
แม่โยกอยู่บ่
ยักยักอยู่
ไหลเขาไหลบนไม่พูด
ลุงหงอกคือจังหวะน้ำ เดี๋ยวคอยไปตามไหมครับ จะไปตามมึงไหม
ของเขา ลูกจ้าง ครับ
เดี๋ยวรุ่นต้นที่สองนะครับเด้อ นะว่ามีอีกบ่เดี๋ยวเบิ่งอาการน้ำเอา เพราะว่าตอนนี้น้ำมันบ่หล่น เออ พยุงก็ได้พยุง หูบ่เลิกครับ
จะทำยัง ผมไม่ถูกเลย เนี่ยก็มันก็มีเป็น โคอย่าง
เท่ายางยำมาบ่มันสิออกมาบ่
ก็ที่ออกดู
เพราะมันมีแค่หูเดียวนี่มันยำมันสิออกมาบ่
คันเทไปหาขนมนี่แน่บ่ที่จบ
เดี๋ยวให้เพิ่นลองไล่ๆเบิ่งก่อนครับ
ในทาง
มันออกมาบริเวณนี่แหละแต่ทีมงานเปิดหาเบิ่งแล้วปรากฏว่ามันบ่มีหูครับ
แล่นแล้ว ยันไปรอกันเถอะ
มันบ่มีหูนะครับแล้วมันมีอยู่หูเดียวนี่ ถ้ามีหูนี่สบายเลยครับง่ายเลย แต่ปรากฏว่ามันบ่มีหูนี่ดิ
กันด่างทีเดียวมันก็บ่ได้ด่ามันก็ไปบ่ทัน
พอต้องไปไล่ทั้งหุ่นมาได้ไปไล่ต้องสาเลย
แต่มาของด่างนี่
ไล่ทั้งหุ่นมา
แต่พวกขาบุขึ้นด่างของด่าง ลักเขาคือว่าอันนี้แล้วก็เขาถึงมายื่นไปรออยู่ เอาหนูมันยังสีดำอยู่นี่
ไปฝุ่นกับหัวเด้อ
นั่นตียังว่ามันแห่งบ่ได้รัดไว้
รัดแรงรัดยางรอขัดขามา
เอาเสียไปเพิ่นเดี๋ยวเพราะเสียไปเพิ่นสู้
เอาเตรียมตรงไปให้ เป็นอันนี้มั้ง
แต่ถ้าอยู่นี่จังได๋ก็ต้องแล่นออกครับเพราะว่าคนไล่ แล้วอนยานมันเตลิดไปใส่ถนนนี่
ไอ้ทิศ ยังว่าอยู่
เอาสู้มาสู้มา
เราก็ออกไปเลย เนี่ยปืนยึด ปืนยึดเนี่ย
คือทางสีของเขา
อ่ะอะไรมา เปิดเบิ้งหูน้ำเดิมมีบ่ ให้มันไปทีเดียวเลย
หาดอกนี่จะเรียนแบบอย่างข้าหนาแต่มันตื่นแต่หนูแลนออกไปนะ
ไอ้หูอีดีบ่พี่จุ หูเก่ากับเขาเลยมันฉุกเฉิน
หนูแลนช้า มาช่องนี้เบิ่งบัติโจช่องน้ำมูล หากันเบิ่งบักข้ามัน
อย่างมีหูบ่ลุงอ่ะ
นี่
หูนั่น เนี่ยเอาได้บ่
เบิ้งพุดบางทีดอกพุดมันก็จะเขาวะ
บ่ ในลุงออกมีหูครับ เสียดายครับมันปีนตะไคร่ออกได้ครับ เสียดายเลย ตัวใหญ่ตัวงามนี่โพด
มีน้ำ
เอาหูมีหนัก
แย่มาแย่มา
บ่อยู่ครับ
บัติโจแย่ยาข้าครั้งนี้มั้ย
กันลงน้ำเจ็บคอลอย
อ๋อแสดงว่าหูสันบ่เข้าครับ นี่แหละอุ่นยานมันเข้าไปนี่ครับนี่ นี่มันสิมาตามขอบหมองมาที่โจไรนี่ นี่แหละ มันบ่ได้รัดไว้เด้ ให้หูไปที่โจว่านั่น
คือหนาว
มันว่ามีหูเด้อ มันฉุกเฉินมามันเข้าคือกันเด้ แต่ถ้าบ่ได้เขาหู้นี่แล่นแล้วเด้ครับนี่คนเปิดปั้นนี่ต้องแล่นแล้วครับ
มันจะเหยียบมาเลยเหยียบมาแล้วล่ะ
ต่างใหญ่ออกมาเบิ่งนั่นล่ะ
ฮะ เห็นบ่หู้นั่น
เขาเหยียบไปแล้วล่ะ หูมันเขาขุดเลยล่ะมีตีนมันมีตีนหูนี่เห็นหรอนี่มีตีน ข่อยเบิ่งอยู่ในหู เดี๋ยวบ่มีไดบ่มี เปิดเบิ่งบ่เห็นมี
ตอนนี้พี่น้องก็คงเสียงฝนมาครับกำลังมาหนีเลยครับมาทางนี้เลยครับ บ่ได้ตกทางอื่นครับกำลังมาหนีเลย
ตรงนี้นะ
ได้ยินเสียงเหรอฝน
ตรงนี้ยางแห้งเลย
ยางแห้งเลยตัวนี้
แดดกัน
หาก็ขึ้น โทรศัพท์ข่อยบ่ได้แจ้งบ่โทรแจ้งบ่
อ๋อครับเสียงฝนยางแห้งเลยครับมาไกลแล้ว ด่วนๆหน่อยเด้อมันจะเก็บของบ่ทัน
เอาที่นะเอาที่นะ
โอ้เร็ว
บ่อยู่แค่เพราะนั่นดอก
ฝนมาเร็วครับ โซนนี้บ่มีหูเลยครับแต่มันเห็นหกแบบมืดมืดเลยเด้ เสียดายครับหนูมันตัวใหญ่ โอ้เสียงฝนครับ บ่เห็นหยังเลยครับ
ยางตั้มยาข้าทั้งหลังตัว
บ่เห็น
มาเรียนหาข้าทั้งหนา
บ่มีแล้ว
เนี่ยมา ให้ฮอดให้สุดบ่
พอไปมีพอเลยพอมาแล้วมาแล้ว เอาเสียงฝนบ่ทันหรอ
เอาสุดลงให้เด้อ
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวตอนนี้เก็บของด่วนๆกันนะครับเดี๋ยวฝนมาแล้วครับ ถึงเลยครับตอนนี้ พี่น้องโอนให้เบิ้งครับนี่ขาวหมดเลยครับนี่เห็นซองขาวๆนี่บ่ครับนะ ฝนเลยครับนะ ยางแห้งเลยครับตอนนี้ กับบรรดาพ่อประมาณนี้นะครับเนาะนะครับสรุปได้แต้มหนึ่งครับเฮาเหี่ยวนะครับกับบ่เป็นหยังมันก็มีมือใดมือบ่ใดมันเป็นเรื่องปกติครับ ในการออกหากิน ก็อย่างน้อยเขาก็ได้เห็นโตกับบ่แม่นออกไปฟรีๆครับได้เห็นโตมันโดดอยู่ก็แอบเสียดายเด้ พี่น้องว่าโตใหญ่ปานใดครับในกล่องแนมท่านบ่ครับโตใหญ่เลย นี่ครับฝนมาแล้วครับ เอามาทันครับผมเลย แต่ว่าหนูมันมานี่แหละ นี่มันเลยมานี่แหละพอมันมาตามคันเทน่ะ ขนาดตรงมีหูครับ กับบ่เป็นหยังเดี๋ยวมันก็ไปอยู่ใหม่นะครับเพราะหูมันแห้งมันต้องออกไปพุ่น เอาค่อยมาเจอกันใหม่ก็ได้บ่เป็นหยังแต่ตอนนี้เอาตลอดให้ได้ก่อนครับ
เนี่ยคิด
<laughs> เปียกไปแล้วครับ
แล้วหนอก
ไปเข้ารถก่อน
อยู่
มาครับพี่น้องครับแซ่บๆครับ
มามาพี่น้องมา
วันนี้ ถ้วยเดียวเลยเลยนี่
อย่างเดียวเห็นหลายอย่างที่ผมหมดพี่น้อง เอาอย่างเดียวอยู่ละ
มันได้ตัวเดียว
ในตัวเดียว
อีกตัวหนึ่งก็
นั่นนะมาแม่
ว่าสิ ควมๆเนี่ย
เจ้าเขาไปเยี่ยนบ่นั่น เจ้าเขาไปเยี่ยนบ่
บ่เฮาที่สองมา
บอกว่าเจ้าเขาไปเยี่ยนเอามีตอกไว้คนเนี้ย
เอ้ยตอบอยู่นี่
แม่นฝนบ่ไล่มันก็สิ เฮ็ดไปได้อีกอยู่ ฝนยังตกดีโพด
มาหอดเป้า เป้าอยู่บ้านนกกระดัง
มันก็ยังมีเลยต่ออยู่ด้วยกัน เดี๋ยวไปอยู่ด้วย เดี๋ยวเขาขี่รถไปจอบเบิ้งอยู่
มันก็ วันนี้มันหากินง่ายอยู่ดอกมันกำลังขึ้นจากสา
บักนึงให้คอยอยู่ วิ อย่าพ่นได้บูนเขาจะตัดหญ้าออกจะเอาซุ่มเปรี้ยวหน่อยเขา จะคุบเอาคนวะ
หมอบอกให้ไปเอาเด้อ
บ่หลอกเลย คน อำเภอปลูกงานบ่
อืม
หมอแต่อยู่นี่เถียงเลยบ่จอดมา หัวอยู่หันจอดจะเมืองแล้ว แต่หยาในเตียง
หมอก็บอกให้ไปเอาอยู่มันแห่ง เห็นคนหลายๆก็ว่าแต่ มันอยู่ในหญ้าน่ะ
มันจะพอตัดออกตีมันก็ตัดกลางๆหุ่มไปก่อนดีวะ
มันก็หูแล้ว
นี่พ่นก็นี่กบบ่อู้ลม บ่เห็นลงมาเปิดเบิ่งอยู่เมื่อวานนี่แต่มีห้อยยางเด้
มาตำรวจ
คนอีเปิดก็มีห้อยยางเพื่อนแต่ว่าไม่เห็นห้อยเขาห้อยออก
ก็บอกกันต้องหามือ
มันกำลังไปเบิ่งไว้
มันแล้วเบิ่งที่พ่นใจฟอง ตอนนี้มันหลายๆเลย
มันก็อันนี้เนาะแถวทุ่งใหญ่มัน
จับดี ถึงเครื่องนี่เลย น้องรามมาสดเบิ้ง
โอ้ย เต็มเหล่าแห้งโหดเอาขึ้นเต็มเหล่าแห้งโหดมาดิ
มันชอบเปียอยู่บ่
มัน สิหายแล้วล่ะมันแผลมันเริ่มแห้งเริ่มแห้ง
มันเศร้ามันเศร้า
พอดี เรียกเต่าย่าง
มันเศร้าแล้วว่าดิ
คนเต่าไปหน้าไปย่าง น้ำแห้ง ก็เลยเปิดแผลออกหมอจีก็บ่มาง่ายขนาดนี้
บริการเจ้าเหลืออยู่บ่
แต่เหลืออยู่สำนักอยู่สำนักคน เป็นหยัง
บ่เจ้าบ่ขายบ่
เนี่ยจะเอาปุ๋ยไปใส่หันไว้หันว่า จากไหนว่าแม่ต้องกับว่าพี่พ่อต้นอยู่
จิตมือนั้น เรียกเอาตัว
เอา
ต่อไปนี้นะสิเรียกฮอดก้อนใหญ่บ่นี่อันปุ่มใหญ่ๆน่ะ
เอา
พอเริ่มอิ่ม
เอาซะว่าเออต้มแล้วก็แบ่ง
นะ
คือขันได้เบิ่งโจ้นี่ทุกก้อนเลย
กันกินเนาะ
นี่บ่ คืออยู่
แบบเหลือทุกก้อนเลยแบบมันบ่คือเก่าเลย มันทำต้องซองหาแบบนั้นน่ะเขาไปก้อนใดคือหลุดเลยก็คือว่าไงคือเขาบ่เอาเลย
ก็ละ สองสามนอบ่พลาดดอก
เออ
แล้วก็ตั้งแต่มื้อนั้นเท่ามื้อนี้เฮาก็บ่ปากเฮา
เอาจิต
เขาอาจจะ
ก็บ่เว้าเรื่อง
เขาอาจจะขายบ่ได้หรอวะ
หน่อไม้มาเลย
เขาก็ขายเขาที่จะเบื่อเลย
หมดแตะเฮามัน
เราต้มให้แล้วเราก็
มันหนา
ต้องขาย
ไปแบ่งไปกินบ่หมด
มันหนาฝนหมดเลย
แต่เฮาก็เอามากินของตะเฮา
มันก็ออก
แต่ผู้เฮาหาเฮาบ่ได้กินบ่ยอด
แซ่บๆคือกัน
ออกมาสุดนี่ก็เอาไว้ทวิน
<laughs>
เครื่องหนึงก็เอาไว้10หยอดบ่
แหนงมันบ่อันน่ะอันหยอดป้ายดีเลย
หยอดไปมัน
นี่ต้มไว้ก็เอาให้หลานสิไปกินอยู่กัน
ยอดทั้งป้ายก็เห็นแต่ยอดใหญ่
แม่หน่อยแต่ว่า ไปอีกขมก่อนเนาะ ไปกับไปติ ไปกับหมดรุ่นมา
มองทางแล่นออกยอดใหญ่เยอะ
เขาหอนก็กินบ่ได้เลย เขาหอนก็กินบ่ได้เลย
คันแม่นมีไม้คันขอก่อเอาหนา
หอนคอเออ เผ็ดๆอีหยัง
บ่ได้ไปหาหนูว่ะ
เออ
เผ็ดอันไหนเลย
ปัจจุบันเลย
เออบักไปตัวไทยของแท้บ่
ฝนไล่ที่เนาะ
ผลกันไล่
ฝนก็ไล่
หนูก็ออกจากด่าง
หาบอกว่าเขาเฮ็ดติ้นด่างบ่ดี
ถือบ่ถือ
เจ้าถือบ่ถือมันไป ด่างไปทางหยาข้ามันก็รอดออกซื่อ
บ่อันนั้นเฮาบ่ได้ไปถือเลยตัวนั้น
ไปถือไปขังนะขังอันที่แรกล่ะ ถือมันก็เดินขึ้นเขามาตึงเบิดเนาะ
บ่
มันพอดีอยู่เบิดหรอก
อันที่แรก
โอ้แล้วไปสู้มันก็ยกขึ้นได้ดิ
ว่าช่วงเฮาถึงช่วงเฮาลบ
อันที่แรกนั้น
อ๋อดังมาเลย
อันที่แรกนั้นตั้มออกไปทั้งหญ้าข้าเจ้าของก็ถือรัดทั้งข้อมันผลไปถือทั้งหาง
เออ
มันก็บ่อยู่กระทบขึ้นไหม
ตั้งสันยงหยักยงหยักอยู่
เจ้าเอาง่ายๆของน้ำมันโดนเมนมันก็ออก
แต่ว่า อันเที่ยวที่สองนี่มันบ่ได้ไปหามันเลยมันออกก่อน
หลอกก่อน
มันได้มันหยกแต่บุญ
เขาว่าแต่ว่าคิดว่ามันออกหูได้ย้อน
เป็ดเป็ดเป็ด
บ่ฮู้แล้วแต่มันแล่น
หนูตัวนี้เผ็ดเว้ย หนูอยู่ในเหงาพริกบ่อยจิต
มันต้องไปหาเดินดูสวนเป็ดบ่ หาดูสวนไหม
ควรในเหงาพริกจริง
หน้าผู้นิยมเผ็ดแน่อยู่เว้ย
ออกง่ายที่โพดแต่มือว่านคือกัน
ว่าสิจอดซื้อกระโปงหลงเอาเซ็งเอาเงินไปในรถด้วยอย่างดีมาเสียเอาจากสามนัด
ลองเบิ่งบ่
ลองเบิ่ง โป่งปังเอาโต้เอาเลย
เขา ที่ไหนเขามีขายเนี่ย
ว่าหมู่หนึงเคยซื้อในหมู่หนึงอันนี้แยกนะ
แต่ว่าเฮาว่ากระโพก
สามสี่แยกกัน
ยังบ่ดีเท่าลูกบอล
เอาเจอลูกบอลนั่นละ
พอลูกบอลถ้าเฮาปอนลงไปมันสิแล่นลงไปเลยนะ
เอาเคยซื้อ เห็นว่าที่ซื้อไปตุ่มในหน้าพญายมอนมันก็ซื้อในร้านนั่นแหละตัวมันขายนอกฤดูกาลนะ
เพราะว่าลู กมันกลมมันก็สิแล่นลงไปเลย
สาม มันต้นกับบ่มีสาม นี่มันสีกับบ่มีว่าเสียไปจูดไล่หมา
นั่นแหละหมู่หนึ่งแหละเคยซื้อ
หมายานลูกกระโพกว่ะ
อืม
กันหมากับกระโพกกับลูกบอลนี่กันได้ถึงที่หนึ่งที่สองไอ้ก็บ่ได้เลย ตั้งเอาไอ้สิก็แล่น
ที่
ลูก
ได้ยินเสียงรถเต้ามาเรียนรีเลย
ก็เดี๋ยวมันถึงที่หนึ่งแล้วมันตื่นแน่เลยหมา บ่ได้ไปใส่มาใส่ง่ายดอกเว้ย จนกว่า ตายสนิทพุ่นละ
ถ้าบ่ลงน้ำมันเป็นหาหรอกหากินตรงโคก
บ่ได้ลงน้ำมันก็แห้ง